สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
พุฒ พุฒิชัยถูกจุ๋ยโกรธหนักหลังให้ความสำคัญลูกมากกว่า ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักเอามากๆสำหรับครอบครัวของพุฒ พุฒิชัย เกษตรสินกับจุ๋ยวรัทยานิลคูหาที่ตอนนี้มีลูกชายวัยกำลังน่ารักน่าชังอย่างน้องพีเจมาเป็นโซ่ทองคล้องใจจนถึงขั้นว่าจุ๋ยเริ่มมีอาการน้อยใจสามีเล็กน้อยว่าสามีไม่ค่อยสนใจตัวเองโดยพุฒได้เล่าว่าเมื่อเดือนที่แล้วนั่งกินข้าวกันอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยรักลูกมากกว่ารักเขาแล้วนะเราก็บอกรักลูกก็ถูกแล้วไงแต่เนี่ยเขาบอกรู้สึกใส่ใจเขาน้อยลงแต่ว่าเป็นการพูดเล่นนะไม่ได้จริงจังซึ่งเราก็แบบก็คงจริงแหละก็รักตัวเล็กด้วยแล้วก็รักเขาด้วยแต่เราก็ไม่ได้ง้อยังไงแต่ก็บอกรักเขาเหมือนเดิมเพราะเขาเป็นผู้หญิงที่เสียสละมากๆเหมือนที่เคยให้สัมภาษณ์ไปอย่างตอนนี้ก็ต้องเป็นโมเมนต์ที่เขาต้องให้นมวันหนึ่งต้องปั๊มนม3ชั่วโมงมันเหนื่อยอะไรอย่างเนี้ยเราก็ให้กำลังใจเขาซึ่งตัวเราเองเป็นผู้ชายก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าเขาก็ให้กำลังใจและเข้าใจเขามากๆแล้วก็ขอบคุณเขามากๆเสมอๆครับนอกจากนี้ยังอัปเดตถึงอาการผ่าตัดข้อเท้าอีกว่าอาการดีขึ้นเรื่อยๆหมอก็เพิ่งให้ทิ้งไม้เท้าหนึ่งข้างให้เหลือประคองไว้ข้างหนึ่งตอนนี้ข้างผ่าตัดก็ลงน้ำหนักได้ประมาณ 50% ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ลงสระว่ายน้ำเริ่มกายภาพบำบัดแล้วก็ตั้งเป้าไว้ประมาณสักสิ้นเดือนหมอก็พยายามจะให้ทิ้งไม้เท้าอีกข้างหนึ่งแล้วก็จะให้เริ่มฝึกเดินลงน้ำหนักเต็มร้อยและเจ้าตัวยังได้รีวิวชีวิตพ่อลูกอ่อนเดือนแรกไม่ได้ออกจากห้องเลยตอนนี้ขอตัวช่วยมีพี่เลี้ยงประกบภรรยาจุ๋ยวรัทยาเพราะตนต้องออกไปทำงานเราตั้งแต่มีลูกตนกลายเป็นคนร้องไห้ง่ายป้อนนมลูกอยู่น้ำตาก็ไหลเปลี่ยนใจจากที่เคยคิดอยากมีลูก 3-4 คนพอได้เลี้ยงเด็กแล้วรู้สึกอยากมีแค่คนเดียวแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info
ขอบคุณครับ